ทุกคนนี่อ่านนี่เข้าใจเลยว่าข่อยนี่ไปเอากับผู้อื่นไปนอนกับผู้อื่น กล้าสาบานตรงนี้เลยว่า บ่ได้ไปสีกับผู้ใด
ถือว่าตอนนี้เป็นประเด็นที่ร้อนแรงแห้งพี่น้องนะคะสำหรับประเด็นของทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับทางด้านแพรวพราวแสงทอง หลังจากที่ว่ากันว่าทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องได้มีการออกมาโพสต์ยาวเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพอได้เห็นแบบนั้นก็พากันไปว่าให้ทางด้านแพรวพราวแสงทองกันสนั่นนะคะว่ากันว่าว่าให้ยับสารพัดอย่างพี่น้องนะคะและกันล่าสุดพี่น้องสำหรับทางด้านแพรวพราวแสงทองนะคะได้มีการออกมาไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ตอนนี้ก็ยังคงไลฟ์สดอยู่พี่น้องก็ได้มีการชี้แจงนะคะชี้แจงถึงรายละเอียดต่างๆเนาะพี่น้องเนาะว่าอะไรยังไงนะคะ
คนที่อ่านดูเนี่ย จะเข้าใจว่าสิเข้าใจว่า จะเข้าใจว่าแพรวพราวเนี่ย ทุกคนนี่อ่านนี่เข้าใจเลยว่าข่อยนี่ไปเอากับผู้อื่นไปนอนกับผู้อื่น กล้าสาบานตรงนี้เลยว่า บ่ได้ไปสีกับผู้ใด ที่จริงว่าอยากจะเว้าเพราะว่า มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวแต่ในเมื่อบิ๊กโพสต์ออกมาในสาธารณะแล้วสื่อก็โจมตีเรา สื่อโจมตีเฮาว่าเฮามีมือที่สามมีโน่นมีทำครอบครัวพัง ถามว่าเหตุผลมันเกิดขึ้นจากอะไรก่อน เหตุผลมันเกิดขึ้นจากอีหยังก่อน คนโยงก็โยง โยงไปแล้วก็ล่าสุดก็ไปตัดคลิปก็ไปมั่วซั่วกันไปเบิดทำให้คนเข้าใจไปต่างๆนานา ข่อยก็บ่ได้ซั่วถึงขนาดว่า บ่ได้ซั่วถึงขนาดว่าบ่ซื่อสัตย์กับลูกกับผัว แต่คำว่าเราคุย เราคุยขอยอมรับเลย เวลาที่เรา ดาวหรือเรามีความรู้สึกที่ว่าเราน้อยใจ อ่าผัวเมียอยู่น้ำกัน มันมีมันมันมีแน่นอนที่ไม่เข้าใจกัน และรู้สึกว่าเราน้อยใจ อืมเขารู้สึกว่าเขาน้อยใจเขาน้อยเขาน้อยใจ อ่า อันนี้เรายอมรับว่าเราเราคุยกับบางคนแล้วเรารู้สึกดี เราคุยกับบางคนแล้วเรารู้สึกดี อืม อันนี้ก็ยอมรับยอมรับผิดว่าอ่ะเราอาจจะเผลอเผลอไปคุยกับ คนนั้นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังบวก เรามีพลังบวกแล้วเรารู้สึกว่า อ่ะเรามีกำลังใจ แต่เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลยมันไม่ได้ใหญ่ถึงว่าฉันไปมีชู้หรือไปจีกันหรือว่าไปนอนน้ำกันมันไม่มีมันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นเลย แล้วพอพ่อบิ๊กหูว่าอ่ะฉันมีการคุย ฉันมีการคุย แล้วทีเนี้ยเขาก็ได้คุยกัน เราก็ได้คุยกัน แล้วเราก็ได้เปิดใจคุยกัน ว่าฉันคุยแบบไหนอะไรยังไง ถามว่าข่อยฮักข่อยฮักผัวข่อยบ่ฮัก ถามว่าตอนนี้ยังรักไหม ยังรัก แต่สิ่งที่ แต่สิ่งที่เสีย เสียใจก็คือว่า คือที่จริงน่ะ มันไม่ได้มันไม่ไม่เรื่องแบบว่า ใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนั้น นี่ลุยก็คุยข่อยก็คุย คุยกันแล้วว่า เออ มันเป็นอย่างนี้ เออ เรายอมรับว่าเราเราเรามีคุยให้กำลังใจคุยเรื่องงาน คุยให้กำลังใจ แค่นั้นไม่ได้มีอะไรเกินเลย ถูกต้อง อันนี้เขาคือเขาเข้าใจ เราขอโทษแล้วว่าเออเราขอโทษที่เราเขาอาจจะแบบว่าเผลอคุยแล้วเรารู้สึกว่าอ้าวเราทำไมเรารู้สึกว่า อ่า เรารู้สึกช่วงที่ว่าเราดาว แต่มันเพราะอะไร มันเพราะอย่าง เพราะในช่วงเวลาหนึ่งที่ฉันน้อยใจให้คุณ ที่ฉันเสียใจกับสิ่งที่คุณปล่อยปละละเลย วันว่าง มื้อว่าง วันไหนที่ไม่มีงานอยู่บ้าน เจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำข่อย เจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำลูกนำเมีย เจ้าก็เลือกที่จะไปเที่ยว สอดแจ้ง เจ้าก็เลือกที่จะไปกับคนอื่น มื้อใดว่างข้อยก็คิดว่าเจ้าสิอยู่นำข่อยอยู่นำลูก พาลูกพาเมียไปดินเนอร์ไปกินข้าวนอกบ้าน แต่เจ้าก็เลือก ที่จะไปเที่ยว สอดแจ้ง ไปบาร์เกย์
นั่นล่ะพี่น้องนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิเข้าใจแล้วเนาะนะคะที่ทางด้านแพรวพราวแสงทองนะคะไม่ได้มีการออกมาอาตอบ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะว่าสรุปแล้วมีมือที่สามจริงหรือเปล่าที่ทางด้านแพรวพราวแสงทองไม่ได้มีการออกมาพูดนะคะเพื่อที่จะเป็นการ save องค์กรพี่น้องนะคะเพื่อที่สิเป็นการ save องค์กรคันห้าแห่งเว้าแห่งสิมีผลกระทบต่อหลายๆเรื่องหลักๆก็สิเป็นองค์กรคือที่แพรวพราวแสงทองได้เว้าอีหลีนั่นล่ะพี่น้องนะคะแล้วก็นะนั่นล่ะพี่น้องก็ทางด้านเจ้าโตก็ยอมรับนะคะว่าน้อยใจนะคะน้อยใจในสามีที่บ่อ่าบ่สนใจประมาณนี้ล่ะพี่น้องไปเที่ยวไปเล่นแทนที่มื้อว่างๆนะคะสิอ่า สิพาลูกเมียไปกินข้าวนอกบ้านไปทางด้านเจ้าโตก็ยอมรับว่าน้อยใจในตรงจุดๆนี้นะคะ เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ได้ไปคุยกับอีกคนคนนึงนะคะ แต่ว่าคุยบ่ได้คุยเชิงชู้สาวนะคะ แต่คุยเพื่อที่จะปรึกษาพี่น้อง แต่ว่ากะอ่ารู้แต่ว่ากะ รู้สึกดีพี่น้องพอได้คุยแล้วก็รู้สึกดีรู้สึกโล่งประมาณนี้ล่ะพี่น้องเหมือนได้ระบายนะคะเหมือนได้ระบายแต่ว่าบ่ได้เว้าในเชิงชู้สาวนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรเกินเลยทางด้านเจ้าโตก็ได้มีการออกมายืนยันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ได้มีการออกมาสาบานกลางไลฟ์สด เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนตอนนี้ที่เขาไปเบิ่งพี่น้องเกือบจะ สองแสน คนแล้วพี่น้องถือว่าเป็นประเด็นเดือดร้อนแรงนะคะ บางคนที่บ่รู้พี่น้องนะคะบางคนที่บ่รู้บางคนเห็นทางด้านผู้ใหญ่ฟินแลนด์ได้มีการออกมาโพสต์แบบนั้นนะคะส่วนมากก็จะไป โจมตีทางด้านบอสแพรวพราวแสงทองกันสนั่นไปว่าให้สารพัดอย่างว่ามีมือที่สามว่าไปอันนั้นอันนี้กันแน่ว่าให้สารพัดอย่างพี่น้องนะคะแล้วก็ พอทางด้านเจ้าโตนะคะได้มีการออกมาไลฟ์สดแบบนี้ก็คิดว่า เรื่องมันก็คือสิเบาบางลงพี่น้องเนาะนะคะก่อนเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แฮงพี่น้องในตอนนี้นะคะเพราะทางด้านบอสแพรวพราวแสงทองได้มีการออกมาไลฟ์สดชี้แจงนะคะก็เชื่อว่าสิมีหลายคนเข้าใจเข้าใจใน เหตุผลของทางด้านบอสแพรวพราวแสงทองเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะบ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นนะคะหลังจากนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะสำหรับทั้งสองคนนะคะนั่นล่ะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ขอให้เรื่องนี้ผ่านไปโดยเร็วนะคะหลายคนก็ว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะคะให้เพิ่นเคลียร์กันเอานะคะให้เพิ่นเคลียร์กันเอาเฮาบ่ควรที่สิไปอ่าถามนั่นถามนี่มากมายเนาะพี่น้องเนาะเราเป็นเพียงแค่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะบ่ต้องไปถามหยังมากมายให้เพิ่นเคลียร์ใจกันให้เพิ่นเคลียร์ใจกันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทั้งสองนะคะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็คำว่าสวัสดีค่ะ